ผู้ชมคะพามาต่อนี้ต้องบอกว่าฟังข่าวนี้นะต้องลองซ่า
ครับ
ต้องอ้าอย่างนี้นะเพราะเขาไปตรวจสอบแล้วค่ะกำลังพูดถึงบ่อน้ำโซดาคุณผู้ชมที่สุโขทัยล่าสุดผลตรวจออกมาบอกว่าคุณภาพใกล้เคียงกับน้ำแร่ฝรั่งเศสเลยค่ะ
อา
โอ้โหมหัศจรรย์ว้าวซ่าคุณผู้ชมจากธรรมชาติหลังจากชาวบ้านพากันมาชิมน้ำจากบ่อบาดาลในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลนาเชิงคีรีอำเภอคีรีมาศที่สุโขทัยค่ะแล้วก็ไปเจอว่าโอ้ยมันมีรสชาติคล้ายกับโซดาซ่าติดลิ้นไร้กลิ่นก็แจ้งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบกันหน่อยเพราะสงสัยเหลือเกินอาจจะเป็นน้ำแร่คุณภาพไหมเทียบเท่าระดับโลกเหมือนกับที่พบในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาที่กาญจนบุรีก่อนหน้านี้
ครับ อืม ครับ
หลังจากกองมาตรการคุณภาพน้ำบาดาลเก็บตัวอย่างน้ำแล้วไปส่งตรวจวิเคราะห์เนี่ยผลก็คือน้ำตรงนี้มีปริมาณไบคาร์บอเนตแล้วก็แคลเซียมที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมาก
อืม
ในปริมาณที่สูงด้วยนะใกล้เคียงกับน้ำแร่ที่มีแหล่งกำเนิดในประเทศฝรั่งเศสยังไงอย่างนั้นเลยคุณผู้ชม
ครับ
เจ้าของพื้นที่น้ำตาไหลแล้วนะดีใจปลื้มปิ่มมากหลังจากทราบผลเจ้าของบ่อบาดาลก็จัดการทำบ่อพักเลยแล้วก็เตรียมหารือกับผู้นำชุมชนเพื่อจะสร้างช่องทางใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ครับ
คงจะต้องไปคุยกับทางชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วม เช่นอาจจะทำเป็นน้ำแร่หยอดเหรียญอาจจะลิตรละบาท2บาท หรืออาจจะทำเป็นแพ็กเกจบรรจุขวดเป็นผลประโยชน์ร่วมกันทั้งชุมชน
ตื่นเต้นดีใจกันทั้งครอบครัวคุณผู้ชมกับผลวิเคราะห์ที่ออกมาแต่ถ้าว่ายังต้องผ่านการกรองก่อนจะมาดื่มมาชิมตรงๆแบบนี้ไม่ได้
ครับ อืม
เพราะว่าพอตรวจแล้วเนี่ยเขาไปเจอเป็นกรดอ่อนๆแล้วก็ยังมีแร่แมงกานีสเจือปนด้วย
ครับ
เบื้องต้นเจ้าของบ่อเตรียมติดตั้งเครื่องกรองก่อนแล้วก็ศึกษาขั้นตอนการผลิตรวมทั้งการบรรจุขวดที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยถึงบอกไงว่าพอดูข่าวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยใครได้ไปชิมไปดื่มนะก็ต้องร้องอ้าเพราะว่ามันซ่าเหมือนโซดาจริงๆนะคะ
อืม ครับ อืมนี่ครับ
โซดาฝรั่งเศสด้วยนะ
แต่ทำให้ถูกต้องเนาะตามขั้น
ค่ะ
ค่ะ
ตอนไหนเอาใหม่ซิ
โอ้อันนี้สำคัญ
ซ่ายังไงนะ
<laughs> อย่าแซว
แต่ว่าร้อนๆแบบนี้ได้น้ำโซดาก็ดีนะ
ค่ะ ใช
ครับ
ชื่น่ใจชื่นใจนะคะ
ค่ะ